มาแล้วนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเบนซ์ราคาประหยัดคันนี้เลยครับ Mercedes Benz E220 CDI คันนี้เป็นเครื่องฝาดำตัวใหม่แล้วนะครับปี 2004 ย้ำเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะครับเป็นรถผู้ใหญ่ที่ผมนับถือท่านหนึ่งนะฮะอยู่จังหวัดหนองคายราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้รีบจองให้ทันเลยนะครับผมให้เวลาเพียง3วันเท่านั้นนะครับ ผมจะพาไปชมรอบคันกันอย่างช้าๆนะฮะ รถคันนี้รอบคันตำหนิน้อยมากๆเลยนะครับจะมีตรงด้านหลังนิดหน่อยนะฮะแดดเลียผมจะทำการสปาให้นะครับน่าจะออกอยู่นะครับแต่ตรงนี้นะฮะเนี่ย นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ โดยรวมรอบคันผมตีให้สัก 85% นะครับ รถคันนี้ยางปี 2021 นะครับท่านเปลี่ยนมาได้ 2 ปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะฮะไฟตาใสกิ๊กเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ยังสวยใสอยู่นะครับ เราก็ จะมีการสปาให้นะครับรอบคันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือรถที่ยังไม่ได้มีการเก็บอะไรให้เลยนะครับ เอามารีวิวอย่างนั้นเลยนะครับภายใน ค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่นะครับ ยังไม่ถึงกับว่าใหม่เลยนะครับ ตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ คันนี้มาอยู่ที่ 190,000นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับรถที่เราไม่กอไม้นะครับเราไม่นิยมกอไม้แล้วก็กอไม่ได้นะครับ แถวนี้ก็คือไม่มีช่างกอเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเป็นรถบ้านฝากขายไม่จำเป็นจะต้องกอไม้นะครับเราขายความจริงใจนะครับมายังไงเราก็ขายอย่างนั้นนะครับสติกเกอร์บ่งบอกสัญลักษณ์ก็ยังอยู่ครบหมดนะฮะ เนี่ย รถคันนี้ได้ค่อนข้างเดิมนะครับ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับเปลี่ยนเบรกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังโอเคนะครับ ถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับใครที่เอาไปใช้ต่อก็ สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับไม่ต้องซ่อมเลยนะครับ อัตราเร่งคันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับไม่มีสะดุดเกียร์ smooth นิ่มเลยนะครับ ยางดียางใหม่นะครับแม็กสวยนะครับ สีสวย ตำหนิ น้อยมากๆเลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจัดการสปาให้นะครับออกแน่นอนนะครับขัดออกได้หมดนะครับ นะฮะภายในด้านหลังนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ อันนี้คือถ่ายตอนมืดนะครับ นี่ก็เพิ่งจะเอามาลงอีกวันหนึ่งนะครับพอดียังแทบจะไม่มีเวลาทำเลยครับ รถที่ร้านคือลูกค้าเข้ามาตลอดเลยนะครับ เมื่อวานก็ปิดเมื่อเช้าก็ปิดไป4คันนะครับนะ ก็เพิ่งนึกได้ว่าอ๋อยังไม่ได้ลงรถคันนี้เลยนะครับ ก็ได้เอามาลงอีกทีหนึ่งพอดีลูกค้าทักมานะครับ เห็นคลิป short cut นะฮะคลิปสั้นตัวนั้นไปนะครับ ผมก็เลยนึกได้ว่ายังไม่ได้ลงนะครับ นี่ก็เจ้าของรถเพิ่งไปเปลี่ยนผ้าเบรกมานะฮะยังไม่ได้ reset อะไรนะครับ รถก็ค่อนข้างเดิมนะครับ เครื่องยนต์ฝาดำตัวใหม่แล้วนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลย รถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักนะครับ ผมเช็คให้ตามมาตรฐานของร้านเราแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ใครมีรถที่บ้านไม่ได้ใช้งาน ผมรับรีวิวฝากขาย ฝากจอดไม่ได้เรียกเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ ขายได้แล้วแต่น้ำใจคนขายจะให้ผมนะครับ สวัสดีครับ